สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ NewVeerachai Podcast ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหนังสือเล่มสำคัญที่ชื่อว่า Magic Words หรือคำพูดมหัศจรรย์ครับ หนังสือเล่มนี้จะเปลี่ยนวิธีคิดและมุมมองการใช้คำพูดของเราไปอย่างสิ้นเชิง มันจะพาเราไปค้นพบว่าคำพูดที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนั้น มีพลังส่งผลต่อความคิด ความรู้สึก และการมองเห็นคุณค่าในตัวเอง การตัดสินใจ และการกระทำของเรามากแค่ไหน และไม่ใช่แค่กับตัวเราเองนะครับแต่ยังรวมถึงวิธีที่เรามองคนอื่น และวิธีที่เราสร้างความสัมพันธ์กับผู้คนในสังคมอีกด้วย เรามาเริ่มกันที่เรื่องที่หนึ่งครับ พลังของคำพูด เป็นกุญแจการสร้างตัวตนและชี้นำพฤติกรรม ผู้เขียนเน้นย้ำว่าถ้าเราใส่ใจและเลือกใช้คำพูดอย่างมีสติ เราจะสามารถปั้นตัวตนใหม่ของพวกเราขึ้นมาได้ และยังสามารถชี้นำพฤติกรรมทั้งของตัวเราเองและคนรอบข้างได้อย่างไม่น่าเชื่อ ลองนึกภาพว่าเรากำลังปรับจูนภาษาที่เราใช้ให้เข้ากับตัวตนที่เราอยากจะเป็น และสอดคล้องกับความรู้สึกที่เราสามารถเลือกได้ด้วยตัวเองครับ และในเรื่องนี้แบ่งออกเป็น สาม ข้อย่อยดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง เปลี่ยนคำกริยาหรือสิ่งที่ทำให้เป็นคำนามหรือสิ่งที่เป็นครับ เพื่อปลุกพลังตัวตนจากข้างใน ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาที่เราอยากขอให้ใครช่วยเหลือทำอะไรสักอย่าง แทนที่จะพูดแค่ว่าช่วยทำความสะอาดหน่อย ผู้เขียนเสนอให้เราลองเปลี่ยนเป็นว่าเรามาเป็นผู้ช่วยเหลือในการทำความสะอาดกันเถอะ เห็นความแตกต่างไหมครับ การใช้คำนามอย่างคำว่าผู้ช่วยเหลือ เป็นการเน้นย้ำถึงบทบาท หรือความเป็นตัวตนที่เราอยากจะเป็น หรืออยากให้คนอื่นเป็น เมื่อการกระทำนั้นๆถูกผูกเข้ากับความเป็นตัวตน แรงจูงใจจะเพิ่มขึ้นมากครับ เพราะมันไม่ใช่แค่การทำแต่เป็นการเป็น ตัวอย่างง่ายๆ ถ้าอยากให้ลูกๆที่บ้านช่วยเก็บของเล่น แทนที่จะสั่งออกไปว่าไปเก็บของเล่นเดี๋ยวนี้ ลองเปลี่ยนเป็นใครอยากจะเป็นเด็กดีนักเก็บช่วยคุณพ่อคุณแม่เก็บของเล่นบ้างครับ คำพูดแบบนี้จะฟังดูน่าสนใจและทำให้เด็กอยากรู้สึกมีส่วนร่วมมากขึ้นเยอะเลยครับ และแน่นอนว่ายังใช้กับผู้ใหญ่ได้ด้วยครับ การที่เราบอกกับตัวเองว่าเราเป็นนักวิ่ง จะสร้างความรู้สึกผูกพันและอยากออกไปวิ่งสม่ำเสมอ มากกว่าแค่การที่คิดว่าตัวเองเป็นแค่คนที่นานๆทีออกไปวิ่งครับ ข้อที่สอง เปลี่ยนคำว่าฉันทำไม่ได้ เป็นฉันเลือกที่จะไม่ทำ เป็นการเสริมเกราะความมุ่งมั่นให้กับเป้าหมาย ในชีวิตเราทุกคนคงเคยท้อแท้กับเป้าหมายบางอย่าง และเผลอพูดกับตัวเองว่าฉันทำมันไม่ได้หรอกใช่ไหมครับ ผู้เขียนชี้ว่าคำพูดแบบนี้ลดพลังใจของเราลงไปมากเลยครับ เพราะมันเป็นการสื่อว่ามีอุปสรรคภายนอกที่ใหญ่เกินกว่าที่เราจะควบคุมได้ แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนประโยคในใจเป็นว่าฉันเลือกที่จะไม่ทำสิ่งนั้นแทนละครับ ตัวอย่างเช่นแทนที่จะบอกออกไปว่าฉันอดของหวานไม่ได้หรอก ลองเปลี่ยนเป็นตอนนี้ฉันเลือกที่จะไม่กินของหวานเพื่อสุขภาพที่ดีของฉันเอง เห็นไหมครับว่าความรู้สึกมันต่างกันเลย คำว่าฉันไม่ทำมันแสดงถึงการตัดสินใจที่มาจากตัวเราเอง เป็นอิสระและเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น แค่เปลี่ยนคำพูดเพียงเล็กน้อยก็ช่วยเสริมพลังใจให้เราเอาชนะสิ่งล่อใจและเดินหน้าสู่เป้าหมายได้ง่ายขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ และข้อที่สามครับ เปลี่ยนกรอบความคิดจากคำว่าควรจะเป็นคำว่าสามารถจะ เพื่อปลดล็อกศักยภาพและความคิดสร้างสรรค์ เวลาที่เราเจอปัญหาหรือความท้าทาย ถ้าเราเอาแต่คิดว่าฉันควรจะทำยังไงดีนะ หรือทางออกที่ถูกต้องมันควรจะเป็นแบบไหนนะ บ่อยครั้งความคิดของเราก็จะถูกจำกัดอยู่แต่ในกรอบเดิมๆ ทำให้มองไม่เห็นทางเลือกอื่น ผู้เขียนจึงแนะนำให้เราลองเปลี่ยนคำถามในหัวใหม่ครับ เป็นคำว่าฉันสามารถทำอะไรได้บ้างในสถานการณ์แบบนี้ หรือมีหนทางไหนบ้างที่ฉันจะลองทำได้ ผลลัพธ์ก็คือการเปลี่ยนคำถามแบบนี้จะช่วยเปิดมุมมองของเราให้กว้างขึ้น กระตุ้นให้เรากล้าลองวิธีใหม่ๆที่อาจจะไม่เคยคิดมาก่อน และนำไปสู่การค้นพบวิธีการแก้ปัญหาที่สร้างสรรค์และดีกว่าเดิมก็ได้ครับ ต่อมาเรื่องที่สองครับ เทคนิคการใช้คำพูดเพื่อลดความตึงเครียด และเพิ่มประสิทธิภาพและสร้างความเข้าใจ ในเรื่องนี้ก็แบ่งออกเป็นสี่ข้อดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง พลังของการพูดกับตัวเองด้วยสรรพนามที่ใช่ เพื่อจัดการความเครียดและเสริมความมั่นใจ มีเทคนิคที่น่าสนใจอยู่ครับ เวลาที่เราตื่นเต้น ประหม่า หรือเครียดมากๆก่อนที่จะทำเรื่องสำคัญสำคัญ เช่นการพรีเซนต์งาน ลองพูดกับตัวเองโดยใช้ชื่อของตัวเอง หรือสรรพนามบุรุษที่สอง เช่นคำว่าคุณ หรือสรรพนามบุรุษที่สาม เช่นคำว่าเขาหรือเธอ เช่นสมชาย คุณทำได้ดีอยู่แล้ว เตรียมตัวมาดีนะ หรือแค่เธอแค่สูดหายใจลึกๆนะ แล้วทุกอย่างก็จะผ่านไปด้วยดี อาจจะมีคำถามว่าทำแบบนี้แล้วมันจะช่วยยังไง งานวิจัยพบว่าวิธีนี้ช่วยลดความประหม่าและความกังวลลงได้มากเลยครับ เหมือนกับเรามองตัวเองจากมุมมองของคนนอก หรือเป็นโค้ชที่ให้กำลังใจตัวเอง ช่วยให้เรามีสติและสมาธิดีขึ้น และในการสื่อสารกับผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นบนโซเชียลมีเดีย การเลือกใช้สรรพนามที่สื่อสารโดยตรงกับกลุ่มเป้าหมาย จะช่วยให้ข้อความของเราเข้าถึงและสร้างการมีส่วนร่วมได้ดีขึ้น แต่ก็ยังคงมีข้อควรระวังอยู่นะครับ เช่นในงานบริการลูกค้า ผู้เขียนแนะนำให้หลีกเลี่ยงการใช้คำว่าคุณในลักษณะที่อาจจะฟังดูเหมือนตำหนิลูกค้า เพราะอาจสร้างความรู้สึกไม่ดีและทำให้การช่วยเหลือยากขึ้นไปอีกครับ ข้อต่อมาครับ ข้อที่สอง ใช้คำพูดที่แสดงความมั่นใจเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือและเพิ่มพลังในการโน้มน้าว ความมั่นใจของคำพูดสำคัญมากครับ ที่จะทำให้สิ่งที่เราอยากสื่อไปถึงผู้ฟังได้อย่างมีพลังและน่าเชื่อถือ เราจึงควรเลี่ยงคำพูดที่ฟังดูไม่แน่ใจ ลังเลหรือไม่มั่นคง เช่นคำว่าอาจจะ บางที น่าจะ หรือคำพูดติดปากอย่างคำว่าเออ อ่า คำพูดเหล่านี้จะลดความน่าเชื่อถือของเราในสายตาผู้ฟังโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัว และเพื่อนๆเลยอาจจะคิดว่าแล้วจะทำยังไงดี แน่นอนครับว่าต้องตัดคำเหล่านี้ออกไป แล้วแทนที่ด้วยการพูดที่ชัดเจน หนักแน่น จะทำให้สิ่งที่เราสื่อสารออกไปดูมีพลังและน่าเชื่อถือมากขึ้นครับ แต่ถ้าเราไม่แน่ใจจริงๆ การหยุดคิดสักครู่เพื่อรวบรวมความคิด ยังดีกว่าการพูดตะกุกตะกักหรือใช้คำพูดที่ไม่มั่นใจออกไปนะครับ ข้อที่สาม ใช้กาลปัจจุบันแทนกาลอดีต เพื่อเพิ่มพลังการโน้มน้าวให้น่าเชื่อถือยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นเทคนิคเล็กๆในการเลือกใช้กาลหรือเวลาครับ ของคำกริยาที่ส่งผลต่อพลังในการโน้มน้าวใจคนฟังได้อย่างไม่น่าเชื่อ ผู้เขียนแนะนำว่าเวลาที่เราอยากโน้มน้าว หรือสร้างความเชื่อมั่นให้ใคร ลองเปลี่ยนจากการใช้คำกริยาที่เป็นรูปของอดีตก็คือเรื่องที่ผ่านไปแล้ว มาใช้รูปปัจจุบันคือเรื่องที่เป็นจริงอยู่ตอนนี้ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ แทนที่จะบอกว่าร้านอาหารร้านนั้นรสชาติอร่อยมากเลยนะ ตอนที่มากินครั้งที่แล้ว ลองเปลี่ยนเป็นร้านอาหารร้านนี้รสชาติอร่อยมากเลยครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเป็นจริงอยู่นะในปัจจุบัน ซึ่งอาจจะคิดว่าทำไมถึงดีกว่า เพราะการใช้เวลาปัจจุบันจะทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าสิ่งที่เราพูดเป็นความจริงที่ยังคงอยู่ มีความน่าเชื่อถือ และไม่ใช่แค่ประสบการณ์ส่วนตัวในอดีตเท่านั้นครับ และข้อที่สี่ครับ รู้จังหวะว่าเมื่อไหร่ควรจะมั่นใจ และเมื่อไหร่ควรยอมรับความไม่แน่นอน ถึงแม้การแสดงความมั่นใจจะสำคัญ แต่ในบางสถานการณ์การยอมรับอย่างเปิดเผยว่าเราไม่รู้หรือไม่แน่ใจ ก็ช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือและสร้างความไว้วางใจได้เช่นกันครับ โดยเฉพาะเมื่อเราคุยในประเด็นที่ซับซ้อนหรือกับคนที่มีความคิดเห็นต่างจากเรามากๆ เพราะผลลัพธ์ก็คือการยอมรับความซับซ้อนของปัญหา และแสดงความเปิดใจที่จะรับฟังความคิดเห็นที่หลากหลาย จะช่วยสร้างบรรยากาศของความไว้วางใจและความโปร่งใส ทำให้คู่สนทนาเปิดรับฟังจากมุมมองของเราได้ง่ายขึ้นครับ ตัวอย่างในวงการวิทยาศาสตร์นะครับ คือการนำเสนอผลงานวิจัยใหม่ๆ พร้อมกับชี้แจงข้อจำกัดของงานวิจัยนั้นๆอย่างตรงไปตรงมา จะช่วยเสริมความน่าเชื่อถือของข้อมูลและตัวผู้นำเสนอได้ดีเลยครับ ต่อมาเรื่องที่สามครับ ศิลปะการใช้คำพูด ช่วยสร้างสายสัมพันธ์โน้มน้าวใจและบรรลุเป้าหมายได้ ในหนังสือ Magic Words ไม่ได้สอนแค่การปรับคำพูดเพื่อตัวเองครับ แต่ยังเจาะลึกการใช้คำพูดอย่างมีกลยุทธ์ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่น และทำให้การสนทนาของเราบรรลุเป้าหมายด้วย โดยข้อที่หนึ่งก็คือพลังของการขอคำแนะนำ ซึ่งการขอคำแนะนำไม่ใช่ความอ่อนแอครับ แต่คือความฉลาดอย่างหนึ่ง หลายคนอาจจะคิดว่าการขอคำแนะนำจากคนอื่นทำให้เราดูไม่เก่งหรือดูไม่รู้ แต่ผู้เขียนกลับมองตรงกันข้ามครับ งานวิจัยพบว่าการขอคำแนะนำอย่างถูกจังหวะและถูกคน กลับทำให้คนอื่นมองว่าเรามีความสามารถเปิดกว้าง และใส่ใจที่จะเรียนรู้มากขึ้นครับ และยังมีข้อดีเพิ่มเติมอีกนะครับ คือการขอคำแนะนำยังเป็นการให้เกียรติ และสร้างความรู้สึกที่ดีให้ผู้ให้คำแนะนำด้วย เพราะพวกเขาจะรู้สึกว่าความรู้และประสบการณ์ของตัวเองมีคุณค่าและได้รับการยอมรับ แต่ในเรื่องนี้ก็มีข้อควรระวังสักนิดหนึ่งนะครับ คือเราควรเลือกขอคำแนะนำในเรื่องที่ผู้ให้คำปรึกษาเชี่ยวชาญจริงๆ และเป็นเรื่องที่ซับซ้อนพอสมควรไม่ใช่เป็นคำถามง่ายๆ ที่จะทำให้เราดูเหมือนไม่ได้พยายามค้นคว้ามาก่อนในเรื่องนั้นๆครับ ข้อที่สองคือฝึกถามคำถามเพิ่มเติม ซึ่งถือเป็นกุญแจสู่การแสดงความใส่ใจและความเข้าใจอย่างแท้จริง ในการสนทนาไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์งาน การประชุมหรือคุยเล่นทั่วไป การถามคำถามเพิ่มเติมอย่างจริงใจและถูกจังหวะ เป็นวิธีที่ดีเยี่ยมในการแสดงให้คู่สนทนาเห็นว่าเราตั้งใจฟัง ให้ความสำคัญ และพยายามทำความเข้าใจในสิ่งที่เขาพูดจริงๆครับ ซึ่งจะแตกต่างจากการถามคำถามซ้ำๆในเรื่องที่เขาเพิ่งพูดไปแล้ว หรือถามคำถามที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่คุยกันอยู่ ซึ่งนั่นอาจทำให้ผู้พูดรู้สึกไม่ดีได้นะครับ ผลลัพธ์ที่ดีของการทำแบบนี้คือการแสดงความสนใจและความเคารพในมุมมองของอีกฝ่ายผ่านคำถามที่ฉลาด จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ทำให้การสนทนามีชีวิตชีวามากขึ้น และยกระดับคุณภาพของการพูดคุยนั้นๆด้วยครับ ต่อมาในข้อที่สามคือการรับมือกับคำถามที่ท้าทายอย่างชาญฉลาด เพื่อปกป้องความเป็นส่วนตัวและยังคงรักษามิตรภาพไว้ แน่นอนว่าในชีวิตจริงเราคงเคยเจอคำถามที่ตอบได้ยาก คำถามที่ล้ำเส้นความเป็นส่วนตัวอยู่ หรือคำถามที่เราไม่อยากตอบตรงๆใช่ไหมครับ แทนที่จะตอบแบบปัดๆหรือปฏิเสธแรงๆ หรือแย่กว่านั้นคือการโกหกออกไป ซึ่งล้วนแต่จะทำให้ความสัมพันธ์แย่ลง ผู้เขียนแนะนำเทคนิคที่ชื่อว่าเปลี่ยนทิศทางการสนทนาครับ คำถามก็คือแล้วจะทำได้ยังไง ก็คือการถามคำถามที่เกี่ยวข้องกลับไปยังผู้ถาม หรือเบี่ยงประเด็นไปเรื่องอื่นที่ใกล้เคียงกันอย่างนุ่มนวลครับ ซึ่งข้อดีของวิธีนี้ก็คือไม่เพียงช่วยปกป้องความเป็นส่วนตัวของเรา แต่ยังช่วยรักษาความสัมพันธ์ที่ดีไว้ เพราะมันแสดงว่าเรายังคงมีส่วนร่วมในการสนทนา ไม่ได้พยายามหนีหรือตัดบทอย่างไร้เยื่อใยนั่นเองครับ ข้อที่สี่ครับ ฝึกใช้คำถามที่เจาะจงเพื่อค้นหาความจริงที่อาจถูกปิดบังอยู่ เพราะในบางสถานการณ์เราอาจจำเป็นต้องพยายามค้นคว้าหาข้อมูล หรือความจริงที่อีกฝ่ายอาจจะมีเหตุผลบางอย่างให้ต้องปิดบัง ผู้เขียนแนะนำเทคนิคการตั้งคำถามที่น่าสนใจครับ คือแทนที่จะถามคำถามปลายเปิดกว้างๆว่ามีปัญหาอะไร ให้ลองตั้งคำถามที่เจาะจงไปที่ประเด็นในเชิงลบ หรือสิ่งที่เราสงสัยโดยเฉพาะ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ เช่นเวลาจะซื้อรถมือสอง แทนที่จะถามคนขายแค่ว่า รถคันนี้มีปัญหาอะไรบ้างไหมครับ ซึ่งจะเปิดโอกาสให้เขาตอบว่าไม่มีแน่นอนครับ ลองเปลี่ยนเป็นว่าคันนี้เคยมีประวัติการชนหนัก หรือเคยมีปัญหาเรื่องเครื่องยนต์อะไรบ้างไหมครับ สิ่งนี้ทำไมถึงได้ผลก็เพราะว่าคำถามแบบนี้จะกระตุ้นให้ผู้ขายต้องเปิดเผยข้อมูลมากขึ้น เพราะมันบอกว่าเรารู้ว่าจะต้องมองหาอะไร และจริงจังกับการตรวจสอบรถคันนั้นมากขึ้นครับ และข้อที่ห้าครับ เริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆ ค่อยๆไต่ระดับสู่ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง การสร้างความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดและไว้ใจกับใครสักคน ต้องอาศัยการค่อยๆเปิดใจและแลกเปลี่ยนเรื่องราวส่วนตัว แต่การจะกระโดดไปถามคำถามที่ละเอียดอ่อนหรือส่วนตัวมากๆไปตั้งแต่แรกเจอ อาจทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัดไม่ปลอดภัย และแน่นอนว่าอาจจะสร้างกำแพงขึ้นมากับเราด้วยครับ เทคนิคที่แนะนำก็คือเริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆที่ไม่คุกคาม เป็นคำถามทั่วไปที่ช่วยสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายและเป็นกันเองก่อน จากนั้นค่อยๆพัฒนาไปสู่การพูดคุยในหัวข้อที่ลึกซึ้ง และเป็นส่วนตัวมากขึ้นตามลำดับความสนิทสนม และความไว้ใจที่เพิ่มขึ้นครับ ผลลัพธ์ก็คือการเรียงลำดับคำถามอย่างระมัดระวัง และใส่ใจความรู้สึกของอีกฝ่าย จะช่วยบ่มเพาะความไว้วางใจ และเปิดโอกาสให้คนสองคน ค่อยๆเปิดใจและสร้างสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นมาครับ ข้อที่ หก ใช้คำพูดที่ชัดเจนและจับต้องได้เพื่อสื่อสารให้ตรงประเด็น และสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้ง พลังของภาษาที่เฉพาะเจาะจงเป็นรูปธรรมนั้นมีมากกว่าที่เราคิดครับ มันไม่เพียงแต่ทำให้สารที่เราต้องการสื่อชัดเจนและเข้าใจง่ายขึ้น แต่ยังช่วยสร้างความเชื่อมโยงทางอารมณ์ที่แข็งแกร่งกับผู้ฟังด้วย ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาที่เราติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าหรือพวกลูกค้าสัมพันธ์ จะได้คำตอบกว้างๆว่า เดี๋ยวจะดำเนินการตรวจสอบให้นะครับ เราอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจว่าจะได้รับการแก้ไขปัญหาจริงหรือเปล่า แต่ถ้าพนักงานตอบกลับด้วยคำพูดที่เฉพาะเจาะจงแทน เช่นคำว่า เดี๋ยวผมจะตรวจสอบสถานะการสั่งซื้อเสื้อยืดสีเทาไซส์ แอล หมายเลขคำสั่งซื้อ หนึ่งสองสาม ของคุณลูกค้า และจะติดต่อกลับภายใน สิบห้า นาทีนะครับ สังเกตได้ไหมครับว่ามีความแตกต่าง ความใส่ใจในรายละเอียดแบบนี้ ความชัดเจนแบบนี้ จะช่วยสร้างความพึงพอใจ ความไว้ใจ และความรู้สึกผูกพันที่ดีกับลูกค้าได้มากกว่าแน่นอนครับ นอกจากนี้การใช้ภาษาที่ชัดเจนและยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรม จะยังช่วยอธิบายแนวคิดหรือเรื่องที่ซับซ้อนให้ผู้ฟังเห็นภาพตาม และเข้าใจได้ง่ายขึ้นมากๆเลยครับ และสุดท้ายครับข้อที่ เจ็ด รู้ว่าเมื่อไหร่ควรเลือกใช้คำพูดที่กว้างขึ้น เช่นการสร้างวิสัยทัศน์และแรงบันดาลใจ ถึงแม้โดยทั่วไปความเฉพาะเจาะจงและความชัดเจนจะดีในการสื่อสาร แต่ก็มีบางสถานการณ์ที่การเลือกใช้คำพูดกว้างๆ หรือภาษาที่เป็นนามธรรมมากขึ้นจะกลับให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า โดยเฉพาะเมื่อเราต้องการจะสื่อสารเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ โอกาสการเติบโตในอนาคต หรือภาพรวมที่ไกลออกไป เหตุผลก็คือการใช้คำพูดที่ครอบคลุมและไม่ลงรายละเอียดที่ซับซ้อนเกินไป จะช่วยสรุปเป้าหมายใหญ่ๆ สร้างแรงบันดาลใจ และกระตุ้นความเชื่อมั่นให้ผู้ฟังได้ดีกว่า สำหรับตัวอย่างนะครับ เวลาที่ผู้นำองค์กรต้องการสื่อสารทิศทางใหม่ของบริษัท การใช้ภาษาที่สร้างภาพอนาคตที่ยิ่งใหญ่ และเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ จะสามารถจุดประกายความหวังและสร้างความฮึกเหิมให้พนักงานได้มากกว่าการแจกแจงแผนงานที่ยิบย่อยในรายละเอียดครับ ต่อไปเรื่องที่สี่ครับ เรื่องของภาษาที่สื่ออารมณ์ และศิลปะแห่งการเล่าเรื่อง ข้อที่หนึ่งก็คือการเปิดใจยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ เพื่อสร้างเสน่ห์และความเข้าถึงได้ง่าย เป็นเรื่องน่าแปลกครับที่บางครั้งการยอมรับข้อบกพร่อง หรือความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆของตัวเองบ้าง กลับช่วยทำให้คนเก่งๆ หรือคนที่ดูสมบูรณ์แบบ ดูมีเสน่ห์และเป็นกันเองมากขึ้น รวมถึงทำให้เขาดูเข้าถึงง่ายมากขึ้นในสายตาคนอื่นด้วย ผู้เขียนเรียกสิ่งนี้ว่า Pratfall Effect ครับ คือปรากฏการณ์ที่ความผิดพลาดเล็กน้อยทำให้คนเก่งดูน่ารักขึ้น ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะการแสดงความเปราะบางหรือด้านที่ไม่สมบูรณ์แบบของเราออกมาบ้างอย่างเหมาะสม จะทำให้เราดูเป็นมนุษย์ปกติมากขึ้น สร้างความรู้สึกผูกพันและความไว้วางใจจากคนรอบข้างได้ง่ายขึ้น มาดูตัวอย่างในการสัมภาษณ์งานกันนะครับ การเล่าถึงประสบการณ์ความผิดพลาดในอดีต และบทเรียนสำคัญที่ได้รับจากมันอย่างเปิดเผยและจริงใจ จะช่วยแสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบ การเรียนรู้ที่จะเติบโต และทำให้ผู้สัมภาษณ์รู้สึกว่าเราเป็นคนที่น่าเชื่อถือและเข้าถึงได้ง่ายครับ ต่อมาข้อที่สองครับ คือการสร้างโครงเรื่องที่สลับจุดสูงสุดและจุดต่ำสุด เพื่อดึงดูดใจผู้ฟังให้อยู่หมัด เรื่องเล่าที่น่าสนใจและประทับใจผู้ฟัง มักจะไม่ได้มีแต่ด้านที่สวยงามหรือความสำเร็จเพียงอย่างเดียวใช่ไหมครับ ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เล่าว่าการเล่าเรื่องที่มีการสลับฉาก ระหว่างช่วงเวลาแห่งความสุข ความสำเร็จสูงสุด กับช่วงเวลาแห่งความยากลำบากหรือความท้าทายหรือจุดต่ำสุด จะทำให้เรื่องราวนั้นๆดูมีมิติ น่าติดตาม และส่งผลต่ออารมณ์ผู้ฟังได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นครับ ผลลัพธ์ในเรื่องนี้ก็คือการสอดแทรกเรื่องราวของอุปสรรค ความพยายาม และการดิ้นรนฝ่าฟันเข้าไปในเรื่องเล่า จะทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่ามีส่วนร่วมและคอยเอาใจช่วย และเมื่อเราผ่านอุปสรรคนั้นไปได้ ความสำเร็จที่ได้รับจะดูยิ่งใหญ่และน่าประทับใจมากขึ้นครับ และสุดท้ายครับข้อที่สามในเรื่องนี้ก็คือความไม่แน่นอน เพื่อดึงดูดความสนใจและกระตุ้นความอยากรู้ของผู้ฟัง เชื่อไหมครับว่าความไม่แน่นอนหรือความคลุมเครือเล็กๆน้อยๆ ก็มีพลังดึงดูดความสนใจของผู้คนได้อย่างไม่น่าเชื่อครับ ผู้เขียนอธิบายว่าการใช้ภาษา หรือการเริ่มการนำเสนอที่กระตุ้นอารมณ์ด้วยความสงสัย ความกังวลเล็กน้อย หรือความประหลาดใจสักหน่อย จะช่วยเพิ่มระดับการมีส่วนร่วมและความตั้งใจของผู้ฟังได้อย่างมาก เปรียบเหมือนการสร้างช่องว่างในความเข้าใจ ทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าอยากค้นหาคำตอบ หรือติดตามตอนต่อไปเพื่อไขความกระจ่างนั้นออกมา สำหรับสิ่งที่ควรลองทำดูนะครับ ก็คือแทนที่จะเริ่มการนำเสนออะไรก็ตาม ด้วยการบอกหัวข้อหรือข้อสรุปออกไปตรงๆ ลองเริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามที่น่าสนใจ ชวนให้คิดถึงปัญหา หรือความท้าทายที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจน วิธีนี้จะช่วยกระตุ้นต่อมความอยากรู้อยากเห็น และทำให้ผู้ฟังจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เรากำลังจะพูดครับ เรื่องสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้ครับเรื่องที่ห้าคือการวิเคราะห์ภาษาเพื่อเปิดเผยความจริงที่ซ่อนเร้นและอคติในสังคม ในส่วนท้ายของหนังสือเล่มนี้ผู้เขียนได้พาเราไปสำรวจอีกมิติที่น่าสนใจมากๆครับคือการวิเคราะห์ภาษาที่ผู้คนใช้ในบริบทต่างๆเป็นการที่จะช่วยสามารถเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่และอคติที่ฝังรากลึกในสังคมเราได้ครับ ข้อที่หนึ่งคือภาษาในฐานะนิติวิทยาศาสตร์ทางภาษาเป็นการไขปริศนาจากร่องรอยทางภาษาได้คำพูดและตัวอักษรที่เราใช้ไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือสื่อสารแต่มันยังทิ้งร่องรอยหรือลายนิ้วมือทางภาษาที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเอาไว้ด้วยการวิเคราะห์รูปแบบการใช้ภาษาอย่างละเอียดไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้คำโครงสร้างประโยคหรือแม้แต่ความถี่ในการใช้คำบางคำสามารถใช้เป็นข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับตัวตนของผู้พูดหรือผู้เขียนความน่าเชื่อถือหรือแม้กระทั่งช่วยระบุตัวตนในกรณีที่เราไม่รู้ว่าเป็นใคร สำหรับตัวอย่างในเรื่องนี้นะครับนักวิชาการสามารถใช้เทคนิควิเคราะห์ข้อความทางประวัติศาสตร์เพื่อช่วยระบุผู้แต่งที่แท้จริงของงานเขียนโบราณที่เคยเป็นปริศนามานานได้ โดยอาศัยการเปรียบเทียบสไตล์การใช้ภาษาที่เป็นเอกลักษณ์ของนักเขียนแต่ละคนครับ ข้อที่สองภาษาในฐานะเครื่องทำนายพฤติกรรมเป็นการอ่านใจคนจากคำพูดซึ่งน่าทึ่งไปกว่านั้นอีกคือการวิเคราะห์ภาษาช่วยสามารถทำนายพฤติกรรมของมนุษย์ได้ในระดับหนึ่งผู้เขียนยกตัวอย่างงานวิจัยที่ศึกษาภาษาที่ผู้คนใช้ในใบสมัครสินเชื่อ แล้วพบว่ารูปแบบการใช้คำพูดบางอย่างสัมพันธ์กับแนวโน้มการผิดนัดชำระหนี้ในอนาคตได้เช่นผู้ที่ใช้ภาษาที่แสดงถึงความสิ้นหวังอ้อนวอนหรืออ้างเหตุผลทางศรัทธามากเกินไปมีแนวโน้มว่าจะผิดนัดชำระหนี้สูงกว่าในขณะผู้ที่ใช้ภาษาแสดงถึงความรู้ทางการเงินความรับผิดชอบและการวางแผนสำหรับอนาคตมักจะมีประวัติการชำระหนี้ที่ดีกว่าสำหรับข้อคิดในเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าคำพูดที่เราเลือกใช้โดยไม่ตั้งใจอาจจะกำลังสะท้อนความคิดทัศนคติและอาจชี้นำไปถึงพฤติกรรมในอนาคตของเราได้ด้วยนะครับ และสุดท้ายครับข้อที่สามภาษาในฐานะกระจกสะท้อนอคติในสังคมเพื่อมองเห็นความไม่เท่าเทียมผ่านเลนส์ของภาษา ในสุดท้ายนี้ครับการวิเคราะห์ข้อความหรือบทสนทนาจำนวนมหาศาลสามารถช่วยเปิดเผยให้เราเห็นอคติหรือความลำเอียงที่ซ่อนอยู่ในวิธีที่สังคมเรานำเสนอภาพของกลุ่มคนต่างๆได้อย่างชัดเจนครับ ตัวอย่างเช่นการศึกษาวรรณกรรมเพลงหรือสื่อต่างๆจำนวนมากพบว่ามีการนำเสนอภาพลักษณ์ของผู้ชายและผู้หญิงต่างกันอย่างเป็นแบบแผนเช่นผู้ชายมักถูกพรรณนาให้มีความสามารถความเป็นผู้นำและความมั่นใจในขณะที่ผู้หญิงมักถูกเชื่อมโยงกับความเป็นมิตรความอ่อนโยนหรือรูปลักษณ์ภายนอกที่น่าสนใจครับ และอีกตัวอย่างคือการวิเคราะห์บทสนทนาจากกล้องติดตัวของตำรวจระหว่างปฏิบัติงานก็เคยมีการศึกษาที่พบความแตกต่างอย่างชัดเจนในการใช้ระดับภาษาและท่าทีในการปฏิบัติต่อผู้ขับขี่ต่างเชื้อชาติออกไป และสุดท้ายคือความสำคัญในการตระหนักรู้ถึงอคติเหล่านี้ สามารถสะท้อนผ่านภาษา และเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่จะนำไปสู่การสร้างสังคมที่มีความหมาย และเท่าเทียมและรวมถึงมีความยุติธรรมมากขึ้นด้วยครับ โดยสรุปแล้วนะครับ หนังสือ Magic Words ได้มอบบทเรียนที่ทรงคุณค่าให้เรารู้ว่า ภาษาไม่ใช่แค่เครื่องมือธรรมดาธรรมดาที่เราใช้สื่อสารในชีวิตประจำวันเท่านั้น แต่มันคือเครื่องมืออันทรงพลังที่สามารถหล่อหลอมความเชื่อ ขับเคลื่อนการกระทำ สะท้อนความซับซ้อนของจิตใจในแต่ละบุคคล และยังเป็นกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนค่านิยมและบรรทัดฐานทางวัฒนธรรมของสังคมที่เราอาศัยอยู่ด้วยครับ การที่เราหันมาใส่ใจเลือกใช้คำพูดอย่างมีสติและตั้งใจมากขึ้นไม่เพียงช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง สร้างความผูกพันที่แน่นแฟ้นในชุมชน แต่ยังเป็นการร่วมสร้างสรรค์สังคมที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ความเคารพซึ่งกันและกัน และมีความเท่าเทียมกันมากยิ่งขึ้นได้อีกด้วยครับ ผมหวังว่าสรุปเนื้อหาจากหนังสือ Magic Words ในวันนี้ ที่ผมนำมาเรียบเรียงให้ฟังจะเป็นประโยชน์และจุดประกายความคิดดีๆให้กับผู้ฟังทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์ใน episode หน้า สำหรับวันนี้ผม NewVeerachai ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ